ด้วยทางเทศบาลนครปากเกร็ดนะคะได้จัดทำโครงการนะคะให้บริการทางด้านงานทะเบียนราษฎรและงานบัตรประจำตัวประชาชนเคลื่อนที่นะคะประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะในระหว่างวันที่ หก ถึงวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบห้า นะคะสำหรับในวันนี้นะคะเป็นการให้บริการให้กับทาง สถานคุ้มครองบ้านคนพิการนะคะบ้านราชาวดีนะคะจำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบสี่ รายนะคะแล้วในวันพรุ่งนี้นะคะในวันที่ เก้า มิถุนายนก็จะให้บริการที่บ้านเฟื่องฟ้านะคะทั้งนี้โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้ที่ขอรับบริการ ได้มีการ ขอดังบ้านบัตรประจำตัวประชาชนนะคะเพื่อจะใช้ประโยชน์ต่อไปค่ะ นะคะทั้งนี้ก็เป็นนโยบายของทางท่านนายกวิชัยบรรดาศักดิ์นายกเทศมนตรีนครปากเกร็ดที่ให้บริการเชิงรุกเพื่อให้กับประชาชนในเขตพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นผู้ด้อยโอกาสผู้ป่วยติดเตียงนะคะ แล้วก็ผู้ที่อยู่ในสถานที่คุ้มครองคนพิการทุกแห่งนะคะทางเทศบาลนครปากเกร็ดนะคะก็จะดำเนินการจัดทำบัตรประจำตัวประชาชนนอกสถานที่เป็นประจำทุกปีนะคะเนื่องจากว่าเมื่อปีที่ผ่านมาก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องปัญหาด้านสถานการณ์โควิด สิบเก้า สำหรับในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบห้า นะคะเป็นปีที่ทางเทศบาลนครปากเกร็ดนะคะได้รับคำร้องมาก็จะออกให้บริการนะคะไม่ว่าจะเป็นตามบ้านตามสถานที่นะคะหรือหน่วยงานภาครัฐต่างๆนะคะทางเทศบาลนครปากเกร็ดจะดำเนินการจัดทำบัตรประจำตัวประชาชนนอกสถานที่ให้กับประชาชนผู้ที่ร้องขอมานะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะคะแล้วก็ในวันนี้นะคะก็ได้มีทางท่านผู้ปกครองของบ้านราชาวดีนะคะได้มาให้บริการนะคะแล้วก็มาดูอำนวยความสะดวกให้กับทางเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะทางเทศบาลนครปากเกร็ดก็ต้องขอขอบคุณณโอกาสนี้ด้วยนะคะ ค่ะ
ในนามของบ้านราชาวดีหญิงนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ เทศบาลอำเภอปากเกร็ดเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ได้ทำโครงการทำบัตรประชาชนเคลื่อนที่ให้กับ เด็กๆในความอุปการะของเราอะค่ะ เนื่องจากว่าในหลายๆ ปีที่ผ่านมาเนี่ย น้องๆของเราอะค่ะได้ไปทำที่ที่เทศบาลนะคะก็มีความยากลำบาก เพราะว่าเด็กเราอะค่ะเป็นเด็กพิการที่มีความพิการที่ติดเตียง แล้วก็ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ได้เลยประมาณนี้ค่ะ ก็จริงๆแล้วต้องกราบขอบพระคุณท่านนายกเทศมนตรีและทางเทศบาล อำเภอปากเกร็ดมากเป็นอย่างสูงนะคะ ที่ได้มาให้บริการทำบัตรประชาชนให้กับเด็กๆของเราค่ะ เพื่อให้น้องๆเนี่ยได้มีสิทธิ์ แล้วก็ได้รับบริการตามที่ทางรัฐบาลได้ให้กับเด็กๆทุกคนค่ะ